สถาบันเมโลดี้พลัสเปิดเวที M-Fest สาม M Fest Music is Power ดนตรีมีพลัง ดึง Getsunova ร่วม featuring กับนักเรียนสุดมัน เมโลดี้พลัสโรงเรียนสอนดนตรีรูปแบบใหม่ที่ให้ผู้มีใจรักในเสียงดนตรี ได้เข้ามาเรียนรู้ และหาประสบการณ์ในการเรียนดนตรีทุกประเภททั้งไทยและสากล และได้ใช้หลักสูตรจากสหรัฐอเมริกา มาใช้ในการเรียนการสอน เป็นหลักสูตรระดับมาตรฐานสากล โดยผู้บริหารสาวเก่ง นันทรัตน์โมนฤมิตร ผู้อำนวยการและกรรมการผู้บริหาร เปิดเวทีให้นักเรียนทุกสาขา ได้แสดงความสามารถทางดนตรี ในงาน M-Fest สาม M Fest Music is Power ดนตรีมีพลัง ที่ครั้งนี้พิเศษสุดๆ ได้เปิดโอกาสให้นักเรียนของ Melody Plus ได้มีโอกาสมาร่วม featuring กับศิลปินชื่อดังอย่างวงดนตรี Getsunova สังกัดค่ายไวท์มิวสิกในเครือ จี เอ็ม เอ็ม Grammy ณ หอประชุมเล็ก ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยเมื่อวันก่อนค่ะ บรรยากาศภายในงาน M-Fest สาม M Fest Music is Power ดนตรีมีพลัง เต็มไปด้วยความตื่นตาตื่นใจ กับความสามารถของเด็กรุ่นใหม่ ที่ฝีมือไม่ธรรมดา สร้างความรู้สึกเหมือนเป็นงานคอนเสิร์ตของศิลปินมืออาชีพ โดยเฉพาะการขึ้นเวทีของน้องๆนักเรียนเมโลดี้พลัสร่วม featuring กับศิลปินชื่อดังอย่างวง Getsunova ทุกคนก็ทำออกมาได้เป็นอย่างดี จัดเต็มโชว์ความสามารถแบบเต็มที่ ไม่มีอาการตื่นเวทีหรือตื่นเต้นกับการร่วมโชว์กับศิลปินมืออาชีพให้ได้เห็นเลยค่ะ ถือว่าเป็นประสบการณ์ครั้งสำคัญของน้องๆ ที่อนาคตอาจจะเป็นศิลปินมืออาชีพอย่างพี่ๆก็ได้ค่ะ
ฟ้าค่ะขออนุญาตถามวัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้หน่อยละกันนะคะ
เอ่อวัตถุประสงค์การจัดงานก็คืออยากให้เด็กๆอ่ะมีเวทีมาแสดง แล้วก็เชิญ Getsunova มาเพราะว่าเด็กๆทุกคนอ่ะรู้จักวง Getsunova ดี รู้จักเพลงดี ซึ่งก็อยากได้อยากให้น้องๆอ่ะได้รับแรงบันดาลใจ อยากให้ก้าวไปถึงความฝันของตัวเองให้ได้ ซึ่งวันนี้ก็รู้สึกว่าดีมากๆเลย เพราะว่า ขอบคุณ Getsunova คือโจทย์ที่ให้ไป <laughs> ทำได้ดีมากๆจริงๆทำให้คุณพ่อคุณแม่ยังซึ้งเลยรู้สึกเอ่อมีรังสีมีออร่าจากดาราทำไมเราต้องเป็นทำไมเราเป็นวงที่ชื่อเสียงได้ พอพอเราสัมผัสได้ใกล้ๆอ่ะน้องๆเขาจะได้เข้าใจมากขึ้น
ครับ
เช่นว่าเอ่อวงสมาชิกทุกคนก็จะชวนกันให้ให้ให้ผู้ชมมาร่วมร่วมด้วยกัน คือตอนที่แสดงอ่ะคือทุกห้องทั้งฮอลล์อ่ะแสดงพร้อมกันหมดทุกคนนะคะ ทุกคนเป็นดาราหมดเลย ทุกคนรู้สึกว่าอยู่ในบรรยากาศที่ถูกดึงเข้าไปแล้ว enjoy กับ บรรยากาศที่มีความสุขอะค่ะ คือต้องขอบคุณว่าจริงๆแล้วพลังก็คือมาจากแค่สี่ท่านนี้นะคะ แต่มันไปถึงทั่วฮอลเลย สองร้อยสามร้อย คนนะคะ คือเป็นสิ่งที่อยากให้นักเรียนเรียนรู้ว่าเราเรียนดนตรีแล้วเรายังสามารถใส่อะไรเข้าไป เพื่อให้พลังของเราอะส่งไปสู่คนอื่นยังไงค่ะ
อย่างพอเรียนที่นี่มันแตกต่างจากสถาบันดนตรีที่อื่นอย่างไรไหมคะ
ค่ะ เอ่อถ้าจะให้สรุปแล้วก็คร่าวๆก็คือเรามีเอ่อการวัดเป้าหมายที่ชัดเจน เรามีการวางแผนให้กับนักเรียนที่ชัดเจนมีระยะสั้น ระยะกลางกับระยะยาว สาม เดือน หนึ่ง ปี ห้า ปีได้อะไร เรามีการวัดผลที่ชัดเจนจากสองเรื่องค่ะ เรื่องที่หนึ่งก็คือเราส่งสอบของบอร์ดสอบอังกฤษนะคะเราได้รับเอ่อ Trinity Award มากที่สุดในประเทศไทย แล้วก็เอ่ออีกเรื่องหนึ่งก็คือการจัดเวทีนี้จริงๆแล้วเวทีที่ส่งวัฒนธรรมเนี่ยเราจัดมาสิบกว่าปีแล้ว แต่ว่าทุกปีเราก็จะทำให้ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่อย่างปีนี้ก็เป็นรูปแบบใหม่ก็โชคดีมากว่าวง Getsunova ยอมที่จะมาร่วมกับนักเรียนที่ไม่ใช่มืออาชีพอะค่ะค่ะ แล้วก็
อยากมาเลยครับผมไม่ไม่อยากมาเลยครับผม
อย่า อย่ามา เดี๋ยวเชิญใหม่ค่ะ
ครับ
ก็เป็นการวัดผลที่ชัดเจนนะคะ แล้วก็โรงเรียนสถาบันของเราอบรมคุณครูและผู้และพนักงานด้วยนะคะ คืออบรมทุกบุคลากรที่อยู่ในองค์กรเราเพื่อว่าให้ให้ทุกความรู้เป็นองค์รวมที่ทันสมัยก้าวหน้าตลอด อย่างเช่นว่าเวลาตอนตอนโควิดมาค่ะเเรามีการสอนออนไลน์เดี๋ยวนั้นเลย เพราะเราเริ่มจะสอนออนไลน์ตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ไม่ได้รอโควิด ตอนนั้นไม่มีใครรู้จักเรื่องการสอนออนไลน์เลย แล้วก็ไม่มีใครคิดว่าการสอนออนไลน์จะได้ผล แต่เมื่อโควิดเข้ามาปรากฏว่ากลายเป็นโอกาสของเราที่ไม่ทดที่มาทดลองอะค่ะ ซึ่งเด็กก็เรียนเรื่อยๆ ไม่ได้หยุดเลยภายในโควิด สองสาม ปีนั้น ก็ได้ผลการเรียนที่ดี ได้ส่งสอบด้วย ช่วงโควิด สอง ปีนั้นนะคะ เรามีส่งสอบบอร์ดสอบของอังกฤษได้รับคะแนนที่ดี ช่วงโควิด สอง ปีนั้นเราไม่ได้หยุดการกิจกรรมเลย เรามีแข่งประกวด สอง รอบด้วยค่ะ ในช่วงโควิดนะคะ ค่ะ
วันนี้เป็นไงบ้างคะมาร่วมเล่นคอนเสิร์ตบนเวทีอะค่ะ
วันนี้รู้สึกดีใจประทับใจแล้วก็ตื่นเต้นครับ
ค่ะอย่างเราเรียนที่นี่ได้ได้อะไรกลับไปบ้างคะ
ได้ความรู้ครับ
ค่ะปกติเราชอบดนตรีอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เราล่ะคะวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็สนุกมากเลยครับ ได้เล่นดนตรีกับศิลปินเป็นครั้งแรกเลยครับผม
ค่ะอย่างวันนี้เรามาโชว์อะไรคะเนี่ย
ก็มาเล่นเพลงโดดเดี่ยวเดียวดายของ Getsunova ครับผม
ค่ะแล้วอย่างเราประทับใจอะไรกับการที่เราได้มาเรียนที่นี่บ้างคะ
ก็ได้ทักษะหลาย ๆ อย่างไปใช้ครับ อย่างเช่นผมก็ไปเล่นที่สยามมาครับได้สนุกมากเลยครับ
ค่ะ ค่ะ แล้ววันนี้ได้ร้องประกบกับพี่เนมด้วยเป็นไงบ้างคะ
สนุกมากเลยครับ
ค่ะ
แน่นอน
พี่เนมวันนี้ได้มาร่วมกับน้องๆเป็นไงบ้างคะ
ผมว่าตื่นเต้นกว่าน้องๆอีกผมว่าดีใจครับเพราะว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ของพวกเรา
ค่ะ
Getsunova เหมือนกันเนาะเพราะว่าแบบปกติก็จะจะเล่นกันเองแล้วก็ไม่มีแบบไม่มีคนอื่นมาเล่นด้วยแต่วันนี้ได้มาเห็นฝีมือของน้องๆทุกคนเนี่ยเรารู้สึกทึ่งแล้วก็รู้สึกว่าโหเด็กสมัยนี้เก่งกันมากๆทุกทุกดนตรีทุกชนิดเลยไม่ว่าจะเป็นร้องเพลงหรือว่าเล่นดนตรีชนิดไหนเนี่ยเก่งหมดเลยคือแบบทึ่งทึ่งมากครับผม
เรียกได้เลยว่าความสามารถของเด็กไทยในเรื่องของวงการดนตรีนี่คือต่อไปนี้ไปได้ไปได้สวย
ไม่แพ้ชาติใดแน่นอนใช่เพราะว่าเพราะว่า อ่าน้องๆเขามีพื้นฐานที่ดีอยู่แล้ว แล้วก็ผมเชื่อว่าโรงเรียนก็สอนมาอย่างดีมากๆ ครูก็แบบว่าเก่งๆกันทั้งนั้น เพราะฉะนั้นน้องๆเขาได้รับถ่ายทอดฝีมือจาก อ่าครูครูบาอาจารย์ที่เก่งมากๆอยู่แล้วครับ